เราไม่พูดกันเรื่องบรูโน่ no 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 เราไม่พูดกันเรื่องบรูโน่ แต่คุณเองผลักไสเข้าไป หรือว่าเขาเลือกเดินจากไป แต่ฉันได้ฟังมาอีกด้าน คุณซ่อนในพายุสาดสายฝนน่าอดสู้ ไม่รับรู้สิ่งที่คุณนั่นแหละเพลอโทษบรูเราแล้วถึงตาฉันนี้ กระซิบมันใครจะเห็นไม่มี สะพรึงไปเองกับฉันคนเดียว แต่เราไม่พูดกันเรื่องบรู no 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 เราไม่พูดกันเรื่องบรูโน่ ต่อยฟังทุกเสียงแต่เธอแกล้งทำเป็นไม่ได้ยินเดซิเบลเท่าไรก็เลี้ยงให้ตัวเองพ้นมลทิน กลัวใช่ไหมไม่กล้าส่งเสียงออกมาสักนิดเธอจะทำร้ายเราทั้งหมด อยู่บนเรือห้ามกันไว้ยื้อไว้ไม่ให้ตกไปใครลงน้ำก็ยื่นมือไปช่วยเขาเสียเมื่อไร ในตอนนี้เรือจมและทุกคนก็จมด้วยกัน ขัดขวางลูกตาประนามว่าฉันเป็นเหมือนคำสาปโทษมันเลย เททิ้งกันเห็นเห็นจบแค่นี้พอกันทีถึงตาฉันทำตามใจเมื่อคุณ ไม่พูดกันเรื่องบรู no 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 เราไม่พูดกันเรื่องบรูโน่ มวนดอกไม้รอพี่สาวที่แสนหวาน ฉันรู้พี่ซ่อนคมน้ำทรมาน กุหลาบพิษพี่ปลอมและไม่คิด ว่าฉันจะเห็นตัวตนที่แท้ ปวดใจทรมานอยู่เรื่อยมาแต่ยอมเพื่อพวกคุณทุกคราให้เชิดชาย และได้เชิดอยู่เบื้องบน จบสักทีที่เคยทนช้ำใจพอแล้วเลิกแกล้งทำเป็นไว้เพราะตอนนี้ไม่รักก็ไม่สน ไม่เคยรักกัน พวกคุณทั้งหลายถึงเวลาสิ้นสลาย ฉันเป็นนางร้ายขุดใส่ไฟเรื่องราวหยดทรายสุดท้ายหมดเวลาให้บิดเบือน พวกคุณเองที่ทำครอบครัวแปดเปื้อน จะทวงคืนของที่พรากไปจากฉัน เคยใจหินทอดทิ้งยังไงจะได้เห็นกัน ตราบวันสุดท้ายยังจะพร่ำกันอยู่ได้ว่า เราไม่พูดกันเรื่องบรู no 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 น่าจะพูดกันเรื่องบรูโน่